เราจะทำเพลงแดนซ์ให้เธอ
อ่าฮะ
ถ้าหากว่าทำออกมาและประสบความสำเร็จ เธอก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย
อืม เอาส่วนไหนของพี่ตินาไปใช้คะ
อันนี้จริงอะนินจาไม่ใช่พี่นะ
เฮ้ยเขาร้องอะไรอ่ะ
แบบว่าแบบอีกนิดนึงก็พวกผมแล้วนะ
โดนพี่เสกมาขิงใส่เหรอเลิกเถอะ
เขาบอกอีก ไม่เลิก
เออ
ไปเหอะไม่ไป
ไปเถอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ Once Upon a Good Time วันนี้เป็น Good Time ของดิฉันอย่างยิ่งเพราะว่า จะต้องคุยกับแม่ จริงๆคุยกันหลายทีนะแต่ก็ทุกครั้งที่คุยกับศิลปินคนนี้เนี่ยก็จะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบรู้สึกขนลุกเสมอเพราะว่า
อืม
ก็เป็นหนึ่งคนที่ทำให้ กระเทยกลายเป็นกระเทยเป็นบุคคลผู้มีคุณูปการกับวงการ LGBT และวงการกระเทยหัวโปกอย่างเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอ๋อแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตมาให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราศิลปินหญิงเจ้าของ
อืม ค่ะ
ตำนาน1 ล้านตลับคนแรกของประเทศไทยเป็น ผู้สร้างตำนานล้านตลับถึง4อัลบั้ม และเป็นผู้เข้าประกวดนางสาวไทยด้วยคริสติน่า
ไม่
อากีล่าร์
เกี่ยวเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตายแล้วอันสุดท้ายนี่
ไม่
อยู่ดีๆโผล่มายังไงเนี่ย
วันสองวันเนี้ยทำไมก็ไม่รู้เหมือนสักสัปดาห์ที่แล้วอยู่ดีก็
ใช่ใช่ใช่
มีรูปที่แชร์กันอย่างเงี้ย
ใช่เห็นอยู่เหมือนกันเห็นอยู่
ใช่ไหมคะ ยังสวยเหมือนเดิมไง
Thank you
ตอนนั้นใครชวนไป
อายุประมาณน่าจะ16หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละพี่ก็ไปตัดผมหน้าหมู่บ้าน
ฮะ
ตัดผมหน้าหมู่บ้านตอนนั้นผมสั้นเลยแล้วก็เขาก็มาขอบอกว่า ช่วยไปเป็นแบบ มันจะมีประกวดเรื่องทรงผมใช่ไหมแบบว่าช่วยไปเป็นแบบให้หน่อยได้ไหมเราก็ได้อะไรเงี้ยโอ้โหทำผมสีชมพูเลยนะ
อ่าฮะ เหรอ
อ๋อ
อ่า
แล้วไปประกวดเสร็จปุ๊บก็จะเจอ ร้านพวกร้านทำผม
อ่า
น่าจะเป็นของเกรดเก้าถ้าพี่จำไม่ผิดเขาก็เลยมาถามว่า
อ่าฮะ
น้องสนใจไปประกวดนางงามไหมอะไรอย่างเงี้ยนางสาวไทยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแบบว่าไม่ได้มีการประกวดยาวนานมาก
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยแบบว่า
เอาลอง
สนใจไหม
อ่า
เราก็จะบอกอ่ะต้องไปถามพ่อแม่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่แต่ว่าเวลาประกวดนางสาวไทยอ่ะสมัยก่อนมันก็ต้องมีช่วงเดินแล้วมีช่วงแบบเต้นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ที่ทำให้รู้สึกอยากจะเต้นเกินเขาเหรอ
เกินเต้นเกินใช่ไหม ก็คงประมาณนึง
จริงๆอ่ะในประวัติมันรู้แล้วแหละว่าพี่ตินาเนี่ยโตมากับครอบครัวที่ชอบร้องเพลงเพราะว่าเป็นนักดนตรี
อือฮึ
แต่ไม่เคยรู้เลยเด็กๆกับพี่ตินาจะต้องไปร้องเพลงคุณพ่อหรือว่าโดนบังคับร้องเพลงออกงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆไหมฮะ
ไม่ต้องบังคับเลย เพราะว่าชอบอยู่แล้ว
เออ
งานโรงเรียนทุกครั้งเนี่ยก็ต้องมีร้องเพลงไม่ร้องหลักๆคือร้องเพลง แล้วก็คุณพ่ออย่างเวลาคุณพ่อไปซ้อมดนตรีเราก็ไปด้วยเงี้ยก็ไปฟังเราก็อยู่กับดนตรีตลอดเวลาคุณพ่อทำงานบางทีเราก็ไปพ่อก็เรียกเราขึ้นมาร้องเพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
ค่ะ อา
ใช
เหมือนเป็นสายเลือด
่
มันอยู่ใน
แน่นอนใช่
DNA
คือโตมากับดนตรีเพราะว่าตั้งแต่เด็กคนฟิลิปปินส์อ่ะเวลางานไม่ว่าจะเป็นงานศพเขาก็ร้องเพลงกันนะ
เออ ค่ะๆอ๋อเหรอคะ
นึกออกมาเราก็ไปเราก็ ก็มีแต่ดนตรีเขาคนนี้ไปร้องคนนู้นไปร้องแต่เราไม่ได้ไปร้องเพราะเราเด็กมากนะ
อา เออ
แล้วก็เวลางานเลี้ยงอะไรก็มีดนตรีอยู่กับดนตรีตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออ
เรียนหนังสือกับบ้านเราก็ทำการบ้านเราก็เปิดเพลงฟังตลอด
เออแล้วเต้นน่ะพี่ตินา
เต้นน่ะพี่ต้องบอกเลยว่าพี่อายุ11 12เนี่ย โอเคก็มีช่วงนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ยาวมากนะเต้นบัลเล่
ค่ะ อา
ก็อาจจะได้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความยืดหยุ่นของร่างกายนิดนึงแต่ว่าเวลาที่เรา
ค่ะอะฮะ
ด้วยความที่เราดูมิวสิกวิดีโอของ
ค่ะ
ต่างประเทศเยอะมากเราก็จะ
ค่ะ
เลียนแบบ
อืม
กับน้องสาวก็จะลากน้องสาวมานี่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 มาอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำเรานะแล้วก็
อา
ลองเลียนแบบท่าเต้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อา ของใครมาดอนน่า
แน่นอนต้องมีมาดอนน่าแล้วก็จะมีบานานาราม่า
อา อาอุ๊ยชอบมากเลยอะ Baby can you see
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละประมาณ
me
นั้นอะไร
love in the first degree
นั่นไงนั่นไง
แต่แบบอยากรู้จังเลยว่าแบบอะไรทำให้พี่เต๋อเขารู้สึกว่าพี่ตินาจะร้องเพลง
แล้วก็เต้นใช่ไหม
ใช่
เริ่มต้นก่อนเรื่องร้องเพลง
อา
เจอพี่เต๋อครั้งแรกบอกว่าอ่ะ เอาเพลงนี้ไปฟังนะอีกอาทิตย์หนึ่งมาร้องให้ฟังก็จะเป็นเพลงของพี่แหวนกับเพลงของใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเอามาร้องให้ฟังปุ๊บ แกก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวลองเอาเพลงอยากร้องเพลงสากลอะไร
อาๆ
แล้วก็อัดเพลงสากลไป เขาคงคิดว่าด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรเงี้ยเราน่าจะเหมาะกับ เพลงเต้น
อาๆ
แล้วพอมาเจอ screen test เห็นเราเต้นซะขนาดนั้นเนี่ยไม่ยั้งเลยเนี่ยเขาก็คิดว่านี่แหละก็คงต้องเป็นเพลงแดนซ์แล้วล่ะ
เออ <laughs> อา
มันจะ work หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่มาก
อา
แต่ว่าถ้าหากว่าทำออกมาและประสบความสำเร็จเธอก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยที่ทำเพลงนี้
อืม อา
นะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ใหม่อ่ะไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วแล้วคิดว่า
เออ
ก็ไม่มีอะไรน่าเสียหายถ้ามันไม่ได้แล้วก็ไปเปลี่ยนแนวอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมมันดันออกมามันออกมาแล้วมันได้ไงแต่ถามจริงๆอ่ะ
ใช่
แกมีคุยแผนสำรองไหมว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าออกอัลบั้ม dance เป็น dance music ไปเลยอ่ะแล้วไม่ work อ่ะ
จะออกมาเป็นแนวไหน
แกจะให้พี่ตินาไปทางไหน
อย่าปล่อยให้ฉันรอหรือเปล่า
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน
ไม่หรอกแต่ตินาคิดว่าแกต้องมั่นใจ เพราะว่าด้วยทีมงานทุกๆคนพี่ๆที่แต่งเพลงทุกๆคนเนี่ยคือ
เออ ฮะ
อัลบั้มแรกนี้พี่ใช้เวลาทำงานปีหนึ่งนะ
จริงป่ะ
ใช่กว่าจะออกมาได้เนี่ยคือมันไม่ใช่แบบว่าทำไม่กี่แป๊บหนึ่งแล้วก็ออกนะสมัยก่อนนี่คือแบบว่าทำเนี่ยคือประมาณปีหนึ่งอะกว่าจะได้ออกเพราะว่าก่อนตินาจะออกอัลบั้มเนี่ยพวกพี่ๆแต่งเนื้อเขาต้องมาคุยกับตินานะ
ฮะ อ่าอ่า เออ ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะเราเป็นคน แบบไหน
อ่า
มุมมองเรื่องความรักแบบไหน คิดแบบไหนเพราะว่าแต่งเพลงออกมาเนี่ยก็คือจะให้มันมีอะไรที่มันมีความเป็น ตัวเราด้วยใช่
ตัวเราเออเออ อ้าวเหรอแล้วอย่างเพลงพลิกล็อกเออหรือเพลงนินจาเนี่ยเอาส่วนไหนของพี่ตินาไปใช้คะ
อันนี้พี่ก็ไม่รู้แต่จริงๆนินจาไม่ใช่แต่จริงๆอะนินจาไม่ใช่พี่นะ
เฮ้ย
นินจาจริงๆอะเป็นเพลง ของใหม่
เหรอ
ใช่ นินจาเป็นเพลงของใหม่แล้วก็ใหม่ไม่เอา
อ่า
แล้วพอมาถึงพี่พี่ก็ เดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่มันอะไรเนี่ยพี่มันจะ
<laughs>
work เหรอเดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดนตรีไม่เท่าไหร่แต่ว่าคำว่าผลุบโผล่อย่างเงี้ยพี่แบบอะไรมันผลุบอะไรมันโผล่อะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ เออ <laughs> ได้เห็นว่าอย่างนี้เนี่ยอ่ะของพี่ตินาเนี่ยมาตั้งแต่ในห้องอัดเลยหรือเปล่า
ใช่
เหรอ
คือเรื่องของเรื่องนะคะ
เออเออ
มีอยู่ว่าเพลงอะทำมาปุ๊บคีย์สูงมาก
อืม
พอคีย์สูงมากเนี่ย ไอการที่เราจะไปให้ reach a note ตัวนั้นเนี่ยมันต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดันเสียง
เออ
แล้วพอดันเสียงถ้ามันจะดันเสียงหยุดไปเลยมันก็จะเป็นพี่ป้อมอัศนีนึกออกมั้ยมันก็จะแมน
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดันปุ๊บเราก็จะมีแบบ <coughs> โหแบบคล้ายๆนะ
เหมือนจะขาดใจเออ
สุดท้ายแล้ว <coughs> อย่างเงี้ย
เฮือกเฮือกสุดท้ายเออ
นั่นแหละพี่เต๋อบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ อันนี้เก็บเอาไว้เลยนะอันเนี้ยคือตินาเลยใช่แล้วก็
เทคนี้เออเออ
<laughs> เอาเลย แล้วพอเวลาอัดไปปุ๊บแกจะบอกเนี่ยอาศัยตินาตรงนี้หน่อยสิก็คือรู้กันว่าต้องใส่
เออ
<coughs>
<laughs>
ตินา
พี่ที่น่าจำได้ว่าเพลงไหน อัดนานสุด
ไม่อยากจะเชื่อเลยอันเนี้ย
เออเออ
สูงมากแล้วก็
เออ
วันที่ไปอัดเนี่ยพอเริ่มต้นอัดเนี่ยแค่ ฮุกแรกอะ
เออ ไม่อยากจะเชื่อเลย
แค่2 บรรทัดนั่นน่ะ
เออ
ว่าเธอจะกลับมากันมาตรงนี้เนี่ย
เออ
พี่อยู่3 ชั่วโมงอะ
โอ้โห
คือไม่ถึงอะมันสูงมากจนกระทั่งพี่ก็บอกว่าพี่เต๋อเราขอไปห้องน้ำ
เออ เออ เออ
พอไปห้องน้ำปุ๊บไปร้องไห้คือแบบว่า
โอ้
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยนะบอกว่า
เออเออ
3 ชั่วโมงแล้วทำไมมันยังร้องไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ย
เออ
พอกลับเข้ามาเนี่ยแกเห็นละหน้าตาแดง
มีความบวมเออ
แกก็เลยบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาร้องเพราะแกบอกร้องต่อไปก็ร้องไม่ได้แล้วล่ะวันนี้แกบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาร้องแล้ววันรุ่งขึ้นมาก็คือร้องก็ได้เนี่ย
คือหนูอยากรู้ว่า ระหว่างทางระหว่างอาวุธลับไป Red Beat อะ ฝั่งแกรมมี่เขาทำอะไรกันอยู่เขามัน คือมันดูว่าเป็นอัลบั้มที่จะ ผลิตมาเพื่อเป็นตำนานเลยอ่ะ
อัลบั้มโปรด จริงๆมันแบบเป็นอัลบั้มที่แบบว่ามันลงตัวแบบ ทุกเพลงจริง
แล้วเป็นอัลบั้มที่ทุกเพลงได้รับการโปรโมทหมดเลย
ใช่ใช่
คอนเสิร์ตทุกเพลงก็คือได้ลองแล้วมันเป็นเพลงดังทั้งอัลบั้มจริงๆ
ใช่ใช่
แต่ ไม่ยากหรอกเนี่ย ครั้งแรกที่ฟังทุกคนเชื่อว่าพี่นี่ก็เป็น ในยุคเรา
เขาพูดอะไรใช่ไหมในหัวเนี่ย
เขาร้องอะไรอ่ะ
<laughs> หัวเนี่ยที่มีเสียง
มัน
เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันคือรักไม่น่ารักไม่น่าแต่ว่าเขา หยอดเขาเหมือน
เขา backward อะฮะอ๋อเหรอ
ใช่ มันก็เลยไปนั่งยังปะไตยังปะไตเนี่ยแหละ
ยัง
เออเขาคิดได้ไงเนาะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเป็นเพลงที่จำได้ว่าพอปล่อยมาครั้งแรกอะทุกคนหนูจำได้ว่าหนูไปโรงเรียนแล้วก็ถามว่าฟังเพลงตีนาหรือยัง
อ๋อ
เขาร้องอะไรอะแล้ว เหมือนในความรู้สึกแรกที่เฮ้ยฟังอะไรอยู่วะแต่พอฟังรอบสองแล้วว่าอ๋อแนวเฮ้ยมันติดแล้วมันติดไปเลยมันติดมาจนวันนี้
ใช่
คือใหม่อ่ะเนี่ยอันนี้ใครดีไซน์ฮะ
นายอ่ะ พี่ๆเขาแหละพี่โอมกับพี่เต๋อ
เหรอ
ไม่อะแน่แน่แนว
คือ Red Beat เนี่ยผมจำได้ว่าแบบ ยอดขายเนี่ยคือ3 ล้าน
ห้าใช่ไหม
3 ล้าน 5ใช่ มีคอนเสิร์ตต่อเนื่องในอัลบั้มในกับอัลบั้มเนี่ยพี่เนี่ยจำได้มาว่ากี่
โอเป็นร้อย
โล
โออัลบั้มนี้พี่งาน ยาวมาก
ฮะ
จำได้เลยตอนนั้นเจอโลโซ บอกว่า ได้ข่าวว่าพี่งานเป็นร้อยนี่นะเนี่ยบอกว่า แบบอีกนิดนึงก็พวกผมแล้วนะ
โดนพี่เสกมาขิงใส่เหรอ
อ๋อบอกอีกนิดอีก เพราะว่าเขาเยอะของเขาเยอะพวกโลโซนี่งานเยอะอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าในมุมของเราแบบแนวเพลงอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโอ้โหว่ามีแต่คนบอกพี่แบบอีกนิดนึงก็นะ
นะงั้น <laughs> ฝั่งหนูเขาเพลงร็อกเขาร้องผับร้องอะไรได้หมดเลยใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ความตำนานอีกหนึ่งอย่าง
อือฮึ
จริงๆมีตำนานหลายอย่างแต่ตำนานหนึ่งอย่างที่จำได้ติดตาเลยคือกระเทยบนยอดดอย
อ๋อ
เรื่องข้าง MBK Hall มันจะเป็น hall สูงอะไรอย่างนี้
อัศจรรย์ใช่ไหมตึ๊ดตึ๊ด
พี่ที่นันเริ่มรู้ตอนไหนคะว่า ฝั่ง LGBT นั้นมาปวารณาตนขอเป็นลูกสาวคุณแม่
ก็ดูจากการแต่งตัวนะคะเพราะว่าจะเห็นชัดมากเลยว่าเราอยู่บนเวทีเราหันมามองเออนั่นใส่ชุดเหมือนเราเลยนะแต่ดูท่าทางไม่ใช่ผู้หญิงนะนั่นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออพี่ได้เคยเห็นไหมที่เขาเต้นกันอยู่แถวบนสุดแล้วแบบจนทั้งฮอลล์หันไปดูแทน
ใช่ เห็น พี่กลัวถล่มมากคือบางทีเนี่ยแบบได้ยินเสียงตึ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 งเนี่ยพี่ก็แบบว่า
<laughs>
โอ้แล้วเราก็จะเห็นนะมันจะมีการเคลื่อนไหวแบบเนี้ยเรานึกในใจโอ้โหถ้าถล่มมานี่เป็นยังไงเนี่ย
สนุกมากจำได้ว่าทั้งฮอลล์
เพราะว่าอยู่ในนั้นใช่ไหม <laughs>
เขาอยู่ในนั้นแต่ไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นไปเต้นนะยังไม่ได้กล้าหาญชาญชัยประวัติศาสตร์อะตอนเพลงประวัติศาสตร์เนี่ย แม้แต่คอนเสิร์ตหนูก็มาใช้คือมันเป็นเพลงที่บอกถึงผู้ชายผู้หญิงว่าจะเท่าเทียมกัน
อืม อ่า
พี่นายคิดไหมว่าวันอยู่ดีๆวันหนึ่งเพลงนี้ก็จะกลายมาเป็นเพลงชาติกระเทย
ไม่คิดเลยตอนนั้นแต่ว่าแค่รู้ว่าเพลงนั้นนะพี่เป็นเพลงโปรดของพี่นะ
ค่ะค่ะ
พี่มีความรู้สึกเป็นเพลงที่แบบ เวลาร้องแล้วพี่รู้สึกบอกไม่ถูกมัน
อืมอืม
inner มันได้อะมันความสนุกแล้วก็มันมีความแบบเฮ้ยมันกว้างมากมันกว้างมากใช่
อืม อืม คือแล้วเพลงประวัติศาสตร์อะถ้าจำไม่ผิดอะจะเป็นเพลงที่ก็ปล่อยแดนเซอร์เขาเต้นไปพี่ตินาจะไม่ได้เต้นเพลงนี้ไม่มีเป็น
อ่า ไม่ น้อยมากพี่เต้นน้อยมากเอาพูดจริงนะอัลบั้มชุดแรกอะพี่ก็ไม่ได้เต้นเยอะหรอกพี่แค่
อืม
move ตามอารมณ์ของพี่แค่นั้นเอง
แต่ถ้าใครดูในแบบ ไปดูใน YouTube เนี่ยประวัติศาสตร์เวอร์ชันคอนเสิร์ตคุณคริสติน่าสะบัดหัวแรงกว่าเพลงอื่นใช่ไหมใช่ step tap step tap
ตลอดใช่ ค่ะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยต้องสะบัดผมต้องหมุน
เออ เออ เออเออเออ
ต้องมีเรื่องหมุนต้องสะบัดผมอือฮึ
อีกหนึ่งอันที่ก็รู้สึกว่าเหมือนพี่ตินาก็จะเป็นศิลปินคนแรกที่ทำให้เกิด เขาเรียกว่าวัฒนธรรมนี้เกิดขึ้น
อือฮึ
นั่นก็คือการยิง mix ถ้าเราดู BNK ใช่ป่ะ มันจะที่เขาแบบตื้อปื้อปื้อเฮ้เฮ้เฮ้อะไรเงี้ย เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศเนี่ยจากเพลงเลิกเหอะ
ไม่เลิก
เออ ไปไม่ใช่ไม่มีไอ้กันก็ไป
พอ ไปเหอะไม่ไปแง่
ไม่ไป
เห็นไหม
พี่เนี่ยจำได้มาว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกตอนไหนอะฮะ
ก็ในคอนเสิร์ตนั่นแหละ
ตั้งแต่อัลบั้ม
ใช่
เลดบีทเลยเหรอ
ก็ในคอนเสิร์ตเลยเราก็อุ๊เหรอเขาบอกเลิกเหอะ
ไม่เลิก
เลิก
ใจไม่มีไอ้กันก็ไปเถอะ
ไงกันก็ไปเหอะไม่ไปโอ้มันเลยกลายเป็นแบบว่าทุกคอนเสิร์ตมีเพลงนี้ก็ต้องรู้ละเลิกเหอะไม่เลิกเนี่ย
เออ เออ เออคริสติน่า แฟนคลับอ่ะ พี่ติน่าเหมือนน่าจะเป็นศิลปินคนแรกป่ะที่แกรมมี่ลองทดลองทำกิจกรรมแฟนคลับพี่ได้จำได้ไหมฮะว่าต้องทำ
Official Fan Club เนี่ยคือพี่ทำเองนะ
จริงป่ะเนี่ย
จริง เดือนละครั้งเราจะต้องมีออกเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พี่ส่ง
เป็น newsletter
ก็บอกว่ามีเราก็จะต้องมีพูดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องนู้นความสวยความงามด้วยมีคิวงานด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้
โดยออกโดยพี่ตินาฮะ
ใช่ ทำเอง
เหรอ อุ้ยตายแล้วไม่เคยรู้เลย
แล้วมีพี่เอ๋อะน้องทำกับน้องสาวกับหาน้องอะไรเงี้ยคือแบบว่ามาช่วยกันทำอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้แบบ
ขึ้นมา
อยากจะใกล้ชิดอยากให้เขารับรู้ถึงสิ่งที่เรา ทำ
อืมอืม
หรือความคิดของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีคนถามบอกว่าไอ้พี่ดูอย่างสมมติอ่ะสัมภาษณ์พี่ดูแลตัวเองยังไงพี่อะไรอย่างงู้นยังไงพี่มีงานเมื่อไหร่ยังไง
ฮะ เออ เออเออ
เราให้ทุกอย่างมันอยู่ในนั้นเลย
เออเพราะว่าแฟนคลับพี่ตินาเลยเหนียวแน่นเหนียวแน่นมาจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้คนที่เป็นแฟนคลับตินาก็คือตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกแหละ
ค่ะ
ซึ่งก็โตกันมาทำงานมีครอบครัวมีอะไรของเขาไปเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
แต่พอมาตอนที่จะทำคอนเสิร์ต 20 ปี
ค่ะ
อันนั้นน่ะจะเห็นเลยว่า มีแฟนคลับที่เป็นรุ่นเด็กกลับเข้ามาเยอะมากซึ่งบางทีเราก็
อืม อืมอืม
ฟังเพลงเราตอนไหนเนี่ยเขายังไม่น่าจะเกิดหรืออะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมแล้วก็เนี่ยก็คือแบบช่วงหลังก็จะเป็นรุ่นเด็กลงเยอะมาก
<chuckles> อ่าอ่า แล้ว แล้วพี่ได้ถามแบบเจอตัวได้ถามมันมาว่าฟัง
ก็ถามนะ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยการที่เราบางทีเราไปเล่นคอนเสิร์ตรวม
ค่ะ
กับคนอื่น เขาก็เห็นเราพอเห็นเราปุ๊บก็อ้าวก็ตามมา
เออเออ เออเออ
หรือว่าบางคนก็อาจจะฟังต่อจากแม่ หรือพ่อหรือครอบครัวหรือเพื่อนอะไรเงี้ยคือแบบว่าตามเพื่อนมาพอมาเห็นเอ้า
เออ เออ
ก็คือกลายเป็นก็ตามยาวเลย
เออตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งจนถึงทุกวันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเห็นได้เลยอ่ะคือ งานวงการบันเทิงอย่างอื่นพี่ตินาไม่ทำเลย
ถามพี่อ่ะพี่อาจจะไม่กล้าทำเพราะว่าพี่อาจจะไม่ถนัด
อืม
ไม่มั่นใจ
แต่มีคนชวนไหมฮะอย่างแบบไปเล่นละคร้ไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ ตอนออกมาแรกๆนี่คือเล่นหนังเล่นละครเนี่ยพี่บอก no no no
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากร้องเพลงอย่างเดียว
อ่า
<clears throat> มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราถนัดเรามั่นใจเราถนัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปคิดอยู่อย่างนึงว่าเฮ้ยเกิดฉันไปเล่นหนังเล่นละครแล้วเกิดว่าฉัน
มั่นใจอ่า
acting ไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จมันจะมีผลกระทบกับงานร้องเพลงไหมคือตอนนั้นน่ะคือคิดอย่างนี้
อ่าอ่าค่ะค่ะ เคยจริงป่ะที่เคยครั้งหนึ่งแบบเหมือนกันมีก็เคยมีโปรเจกต์จะทำภาพยนตร์แล้วให้พี่เล่นทำหนังอะแล้วพี่ตินาเป็นนางเอกเนี่ย
มีได้เล่นกับวิลลี่ได้สมัยนู้นนะก็คือมีเยอะมากคือที่มาติดต่อแต่ว่าพี่ก็ปฏิเสธตลอดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีแบบไปเป็นแขกรับเชิญของสามหนุ่มสามมุม
เออเหรอ อืมอืม อ๋อ อ่าอ่า หนึ่งตอน
หรือว่าจะเป็น ตอนนั้นเดี๋ยวนะอะไรนะโลกเบี้ยวใช่ไหม
อ๋อใช่ <laughs> ป่าช้าวัดดอนไอ้ด่างมันชอบไป
อ่าใช่ใช่
กลุ้มใจกลัวหมาโดนผีหลอกแน่จริงออกมาตอนดึกดึกเซ่ เออทั้งหมดทั้งปวงพี่ตินาก็จะมีคอนเสิร์ตเยอะแยะ
ใช่
มีแบบก็จะมีมันมาให้เราแบบ หายคิดถึงอยู่บ่อยๆอันกัมมี่อาร์เอสนี่ก็เนี่ยอ่ะดิฉันก็ยืนเต้นตีนแตกอยู่ส
อยู่ด้วยใช่ไหม
ิ
<laughs>
รอบนั้นอ่ะถามเดี๋ยวพอได้ไปร้องเพลงกับฝั่งบ้านนุนเขาแล้วเป็นไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า นักร้องด้วยกันเองเนี่ยเรา ก็ไม่ได้มีอะไรนะนึกออกไหมแต่ว่าด้วยความที่มันถูกแยกว่านี่คือแกรมมี่นี่คือ
อ่าอ่า
RS เวลาเราไปงานข้างนอกเนี่ยตินาจะชมตลอดเลยว่าอุ๊ยเด็ก RS นี่แบบว่าน่ารักมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอได้พูดคุยกันจริงๆอะไรทุกคนน่ารักมากเลย
เออ เออ คุณออยนี่เขาเขินพี่ตินาจริงปะ
<laughs> ก็น่าจะจริงมะ
<laughs>
<laughs> ก็น่าจะจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่า
ก็ไม่แต่น้องเขาน่ารักนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราซ้อมเนี่ย ก็จะมีการแกล้งแบบอุ๊บอุ๊บอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  เออ
แต่ว่าในวันคอนเสิร์ตเนี่ย น้องสาวบอกว่าคุณฉันเห็นออยพูดถึงคุณบ่อยมากเลยบนเวทีเวลาร้องเพลงว่าอยากร้องกับพี่ตินาหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ยเราอ้าวเหรอเพราะเราเวลาคนอื่นร้องเราอยู่หลังเวทีอยู่ในห้องของเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรประมาณไหนใช่ไหม
เออ เออเออ เออ
น้องสาวจะมาบอก คุณต้องแกล้งเขาเลยสักอย่างแล้วแหละ
<laughs> เป็นพี่เอ๋เป็นพี่เอ๋มาอยู่
พี่ เอ๋อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า
<coughs>
โอเคก็ไปบอกกับมอส เดี๋ยว part เนี้ยออกไปเนี่ย
ล็อก
มอสพยายามดันออยให้มาข้างๆพี่นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่ได้บอกให้มอสล็อกตัวนะ
อ่าอ่า อ่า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 บอกให้เขากระเถิบมาใกล้
<laughs> บอกว่าให้พยายามแบบเพราะว่ามันจะต้องแบบว่ามีพี่มี
ๆนี่ไอเดียคุณคริสติน่าอีกแล้วเหรอคะเนี่ยคุณแม่เป็นคนเจ้าแผนการเหมือนกันนะคะคุณแม่
<laughs> โอ้โหอันนั้นล็อกแบบล็อกแขนไม่ให้ไปไหนเลย
เออโอ้แล้วก็เขินวนต้วนเลยอ่า
แต่ ก็เขิน
ใช่ไหมก็จะ
ตายแล้วกลัวจะโดนคืนจังเลยครั้งเนี้ย
ไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตที่เราได้เจอพี่ตินาอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ย่
ใช
ผมถามอันนี้หน่อยคือเพลงพี่ตินาเยอะมากแล้วเพลงที่แบบเพลงที่หนูชอบอ่ะ
อือฮึ
หลายๆเพลงนี่จะเป็นเพลงแบบความน่าบีแบบเป็นแปลกๆอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างหนูชอบเพลงสักวันไอ้สักวันหนึ่งแล้วสักวันหนึ่ง
อืม อ่าฮะ อ่าไม่เคยร้องเลยเพลงนี้
จริงป่ะเนี่ย หรือขอคืน
ขออะไร อ่า
ขอฉันคืนเธอเรื่องเก่าเล่าใหม่เงี้ย
อ่า
พี่ตินามีเพลงแบบ มีเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้อง
ที่ไม่ได้ร้องใช่ไหม
ที่อยากร้องหรือว่าชอบอย่างนี้บ้างไหมฮะ
มันก็มีหลายเพลงมากอย่างเพลงรักต้องมีอนาคตอะไรเงี้ยเป็นเพลงหนึ่งที่พี่บอกว่า
อัลบั้มนูน
พี่ว่ามันก็สนุกอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว22 กันยายนเนี่ยพี่ตินาแล้วก็อีก1
อืม
2 3 4 5 6อีก6ท่าน จะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันกับ
ใช่
Her Concert 2024 อันนี้ที่มาที่ไปเป็นไงฮะ
Her Concert เนี้ยเริ่มต้นจากการที่โอเคเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง UNFPA
ค่ะค่ะ
นะตินาก็เป็นแชมเปี้ยนของ UNFPA
อ่า
การที่เราได้ไปเนี่ยเราได้เห็นถึงปัญหาในสังคมจริงๆว่า
อืม
มันยังมี ปัญหาเยอะมากที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม
อืม ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะ ช่วยให้แต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาสในสังคมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกปลอดภัย
อืม อืม อืม
ในที่ของเขาในหรือทุกที่ที่เขาไปคือเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เกียรติหรือว่าการที่เราจะมา ช่วยกันร่วมใจกันเนี่ยแบบว่าเป็นหูเป็นตา
ค่ะ สร้างความตระหนักรู้ใช่ไหม
ถูกต้องใช่
สร้าง awareness แล้วก็เผื่อมันจะมีทางไหนที่จะช่วยได้ก็
ถูกต้อง ช่วยได้ใช่
ช่วยกันต่อไปรายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้
จะมอบให้กับทาง UNFPA ด้วย
ก็จะมอบให้กับ อุ๊ยดีจังเลยก็ถือได้ไปร่วมสนุกด้วยทำการกุศลด้วย
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะมีทั้งพี่ตีนา
มีตินามีแอมมีดามีทาทามีแก้ม มีเบน
มีพี่โบ
มีโบ
แล้วก็
คริสติน่าอ๋อแค่นี้อ๋อโอเค
<laughs> ก็คือ
<laughs>
ตัวแม่ตัวมัมทั้งหมด
คริสติน่าค่ะ
ใช่ไหมคะดีจัง22 กันยายนนี้
ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะห้ามพลาดเด็ดขาด
นะคะ ก็ถือว่าไปฟังเพลงแบบไปอิ่มเอิบกับมหรสพและเสียงอันไพเราะก้องกังวานของ
อ่า
เฮอทั
เธอทั้งเจ็ด
้งเจ็ดเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคอนเสิร์ตคริสติน่าทุกครั้งมันสนุกทุกครั้งและครั้งนี้ยังมีศิลปินท่านอื่นๆมาร่วมแจมด้วยและที่สำคัญไป
อืม อืม
เหมือนร่วมทำการกุศล
ใช่
เรื่องนี้ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งแชร์ต่อให้เกิดความตระหนักรู้มันก็จะเป็นแรงกระเพื่อมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ถูกต้อง
Her Concert 2024 วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนะคะ2รอบบอลรูม 1-4 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
เอ
แจ้งเลยว่าเดินทางโดยรถใต้ดิน
<chuckles> ใช่ดีที่สุดใช
เดินทางด้วยรถใต้ดินดีที่สุด่นะคะวันนี้ดีใจจัง
พี่ก็ดีใจจังที่ไปเจอป๋อมแปมอืม
คิดถึงพี่ตินาทุกครั้งคนนี้ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
<laughs> มีคุณ อันใหญ่
นะคะวันนี้มี่ความสุขมากๆจริงๆก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับพี่ตินาได้เจอกับพี่ตินานะคะถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลที่
ใช ค่ะ
มีอิทธิพลกับดิฉันเป็นอย่างยิ่ง
อืมขอบคุณ
คริสติน่า อากีล่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปเชียร์
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปนะไปสนุกกัน
ได้ กลับมาเจอกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครั้งนะคะ ทุกวันอาทิตย์ไม่ทุกวันอาทิตย์ก็วันอาทิตย์แหละบางทีอาจจะหายไปสัก3อาทิตย์
อ้าวเหรอ
บางทีก็คือ
<laughs>
ติดกันก็แล้วแต่ความ
อ๋อ
พึงพอใจของทางทีมงานนะคะแต่ใดๆก็ตามถ้าไม่อยากให้พลาดคุณผู้ชมก็
อืม
subscribe กดติดตามหรือว่ากดnotification รอได้เลยที่ GoodDayPodcast นะนอกจาก Once Upon a Good Time แล้วก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆอื่นๆจาก GoodDayPodcast รอเสิร์ฟอยู่ด้วยนะคะเอาวันนี้มีความสุขไม่ใช่มีความสุขใช่ไหมคุณผู้ชมก็มีความสุขขอมีความสุขอย่างนี้ตลอดต่อๆยาวๆๆกันไปเราจะเจอกันใหม่นะคะไปแล้ววันนี้มีความสุขกันเยอะๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำที่ล้นเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
น้ำพี่อ่ะมันล้นออกแต่น้ำนี่มันหดหลายรอบมากเลยอ่ะ
มันเป็นแอลกอฮอล์มันระเหย ไม่ได้ว่าจิบเยอะ เรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่
เรื่องเก่าจะเอามาเล่าใหม่จะเอามาเล่าอย่างไร
มาเล่าใหม่จะเอามาเล่าอย่างไร ก็ไม่ฟัง
ก็ไม่ฟังก็คงเหมือนเก่า
เหมือนเก่าก็คงจะซ้ำซากไม่อยากรับฟัง
ก็คงจะซ้ำซาก
เรื่องอื่นมีไหม
เรื่องอื่นมีไหม เนอะเพลงนี้อมเพลงนี้ไม่ได้ร้องนานมากเลยนะ
เออ